สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิธีการแกะ ฝาท้ายของ Trailblazer ด้านใน เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะ แกะแต่ไม่กล้าแกะหรือไม่รู้ว่าจะแกะยังไง ดู ไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับฝาท้ายนี่มันจะมีน็อตแค่ตัวเดียว เป็นสกรูหัวดาวตรง ที่ จับสำหรับดึงปิดฝาท้ายนะครับจะมีน็อตตัวเดียวตรงนี้ แกะออกมา ก็จะเป็นหัวดาวครับ หลังจากนั้นเราก็มาแกะฝาที่มันมีด้านข้างนะมันจะมี ร่องเล็กๆตรงนี้แค่ปลายนิ้วแล้วก็เอามือแกะดึงมาได้เลย ฝาครอบตัวนี้จะอยู่ทั้งซ้ายและขวา ครับ เนี่ยเกี่ยวดึงมาได้เลยไม่ต้องกลัวหักครับ ดึงตรงๆนะครับดึงลงมาเลย ใช้ปลายเล็บจิกดึงลงมาเลย นี่วิธีใส่ก็ ยัดเข้าไปตามนั่นแล้วก็เคาะเบาๆครับ ก็เข้าได้ ดึงง่ายแต่จะออกแรงดึงนิดนึง ส่วนฝาครอบที่อยู่ด้านบนสุดนี่ก็สามารถดึงลงมาได้เลยนะครับดึงตรงๆครับ ไม่ต้องกลัวหักเพราะว่ามันจะค่อนข้างแน่นแล้วก็ค่อยๆเล็มด้านบนออกมา ทีละนิดทีละนิดนะมันก็จะหลุดออกมาได้เลย เขี้ยวล็อกมันก็จะเป็นเหมือนโลหะครอบเกาะอยู่กับตัว พลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับมันจะค่อนข้างแน่นแต่เราดึงตรงๆไม่หักนะครับถ้าดึงตรงๆแต่จะต้องออกแรงนิดนึง ทีนี้เราก็จะมาดึงฝาครอบตรงกลาง ออกมา มันจะมีคลิปล็อกอยู่5ตัวครับ ฝาครอบตรงกลางนี่ก็ ใช้วิธีการดึงตรงๆเหมือนกัน จะมีตัวซ้ายกับด้านซ้ายกับด้านขวานี่จะ แน่นหน่อย แต่ก็ดึงได้ครับ ออกแรงนิดนึง ดึงง่าย ดึงตรงๆลงมาเลย ไม่ต้องกลัวหัก แต่ถ้าเราดึงงัดไปงัดมาออกซ้ายขวาเนี่ย มันจะทำให้ตัวล็อกมันเบี้ยว แต่มันจะไม่หักนะครับ วิธีการก็คือให้ดึงตรงๆลงมา เวลาใส่กลับเข้าไปนี่เราก็จะใส่ตัวที่เราดึงออกมาหลังสุดเข้าไปก่อนเพื่อน ก็เหมือนกับการทำย้อนกลับเข้าไป ตัวไหนออกหลังสุดคือตัวนั้นต้องใส่ก่อน เนี่ยวิธีใส่ก็ จะ ใช้คลิปตัวบน3ตัวบนที่อยู่ตรงกลางเลยให้มันเกาะเข้ากับตัวล็อกก่อน แล้วเราค่อยดัน ด้านซ้ายและขวาเข้าไปตรงๆ หลังจากใส่ตัวกลางเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตัวบน ก็พยายามจัดไอ้ตัวล็อกมันให้ตรงกับรูครับ แล้วก็ดันเข้าไปเบาๆก็เข้าแล้ว ถ้ามันไม่เข้าแล้วดันไม่เข้านี่อย่าฝืนนะครับ แสดงว่า ตัวคลิปล็อกอาจจะไม่ตรงรูให้ดูให้มันตรงแล้วก็ดันเบาๆก็เข้าแล้วครับ ไม่ต้องออกแรง ส่วนฝาอันสุดท้ายคือฝาที่อยู่ล่างสุดเนี่ยจะมีคลิปล็อกอยู่ประมาณ15ตัว พอดีตัวนี้ลืมถ่ายตอนที่ดึงออกมา เดี๋ยวจะ ให้ดูเฉพาะตอน ประกอบเข้าไปนะครับ มันจะมีคลิป15ตัวเห็นไหมครับ เป็นคลิป โลหะทั้งหมดเลย ตอนนี้อาจจะใส่ยากกับเพื่อนหน่อยนึงเพราะว่า รูล็อกมันเยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับให้มันตรง ก็จะมีบางเขี้ยวที่มัน เสียรูปไปแล้ว แต่บางเขี้ยวก็ขาดนะครับ อันนี้น่าจะขาดจากสนิมนะครับ เพราะมันมีรอยสนิม ตรงกิ๊บมันอาจเป็นสนิมได้มันก็เลยหัก วิธีการก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจับทั้ง15คลิปให้มันตรงกับรู เราก็ดันเข้าเบาๆ ถ้าตรงจุดไหนที่ ดันไม่เข้าก็ไม่ต้องฝืนนะครับ เพราะแสดงว่ามันไม่ตรง เดี๋ยวเขี้ยวมันจะหัก เดี๋ยวคลิปมันจะหัก ก็จัดให้มันตรงแล้วก็กดเข้าไปเบาๆ มันก็เข้าแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตอนที่ ก่อนจะปิดฝาก็อย่าลืมหย่อนสายไฟที่เป็นขั้วหลอดไฟออกมาก่อนนะครับ อันนี้ ขั้วหลอดไฟฝากระโปรงท้าย ว่า ขั้วหลอดนี้ก็ใส่ง่ายก็แค่กดเข้าไปตรงคลิปมันก็ล็อก โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแกะฝาท้ายของ Trailblazer ด้วยตัวเอง สวัสดีครับ